สวัสดีครับ ผมนายเกิดเกียรติจันลอย นะครับ ตำแหน่งอาสาพัฒนารุ่นที่ เจ็ดสิบสาม ครับ วันนี้เรื่องดีๆมีไว้แบ่งปันผมจะมา สอนการใช้โปรแกรม Canva นะครับ ในการใช้ ทำวิดีโอนะครับ ซึ่งผมใช้ในการสรุป ประชาสัมพันธ์ประจำเดือน ของของแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากครับก็คือเราเข้ามาใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Canva เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมของของ Canva นะครับ ซึ่งจะต้องมีการสมัครการใช้งานก่อน แต่วันนี้ผมจะมาสอนในการใช้วิดีโอนะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงคำว่าวิดีโอได้เลยครับ พอเข้ามาในวิดีโอแล้วจะมีตัว ตัวแบบให้เราเลือกว่าเราชอบแบบไหน เราจะทำแบบไหนนะครับ ในการ ใช้ นะครับ แล้วก็ เลือกได้ อย่างเช่น วันวันวาเลนไทน์วันครบรอบอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถเลือกเลือกได้ตามตามตามที่เราต้องการ อย่างเช่นอันนี้นะครับ สักครู่นะครับมันโหลด อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็น เป็นแบบของมัน ในการใช้นะครับ เราก็สามารถตกแต่งได้อย่างเช่นเราจะเอามาจากตัวนี้อัปโหลด ตัวนี้คือตัวที่เคยโหลดไว้อยู่แล้วในการใช้ ใช้ข้อมูล ในการที่แต่ง โปรแกรมนะครับ อย่างเช่นทำเรื่องคลิกชุมชน ถ้าถ้าอย่างทำคลิกชุมชนอยู่แล้ว ผมก็สามารถเอาเข้ามาใส่ ใส่ได้นะครับ นี่ คลิกชุมชนของเรานะครับ ถ้าสมมติว่าดูแล้วมันมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปไว้ ไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นแบบตัวกดเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเข้ามาได้นี่ เช่นอย่างนี้ นะครับ นี่ครับ ในการทำโปรแกรม ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีตัว ตัวนี้หนังสือเราสามารถใช้ได้ก็ พิมพ์ไปเลยครับว่าชุมชน ที่ชุมชน นะครับ นี่กัน เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเราพอเราใส่ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการให้มันมีการเคลื่อนไหวแบบลอยออกลอยเข้าเราก็ เลือกได้ นี่เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน นี่ก็ได้นี่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือวิธีการใส่ใส่เสียง ก็กดตัวคำว่าเสียงเลยครับ อย่าง ซึ่งมันจะมีเสียงของมันอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเราจะ นำเข้าก็ได้ แต่ว่าถ้าตัวมีมงกุฎอย่างนี้เราคือเราต้องจ่ายตังค์นะครับ อันนี้เราคือเราต้องเสียตังค์ ก็ เลือกได้ เอาเพลงนี้อย่างเงี้ย มันก็จะเข้ามา จะเป็นแบบนี้ ครับ เริ่มต้นเข้ามา
สมมุติ สมมุติว่าตรงนี้มันได้น้อย
หนึ่งนะครับ
เสียดายเสียดาย
เน็ตช้า สักครู่นะครับ อันนี้ ก็จะเข้ามาประมาณนี้แล้วก็ถ้าเราจะเพิ่มสไลด์เราก็เพิ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าเราทำ เรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะบันทึก เราต้องการที่จะบันทึกเราก็กดตรงคำว่าแชร์ แล้วก็ดาวน์โหลดวิดีโอ ดาวน์โหลดวิดีโอ แล้วก็มันจะมีตัวให้เลือกครับ เป็น เอ็ม พี โฟร์ หรือว่าเป็น JPEG หรือ พี เอ็น จี อยู่แล้วนะครับ เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ แล้วก็กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดได้เลย เพราะเรากดดาวน์โหลดมันก็จะเข้าเด้งเข้าไปอยู่ใน ใน ใน ในตัวเก็บไฟล์นะครับ เรากำลังดาวน์โหลด เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายไม่ ไม่ ไม่ ไม่ยากนะครับ
อย่าเพิ่งบอกขนาดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาให้หกอันจริงๆพี่จะให้ น้องกลุ่มเขาทำอะไร เพราะอันเนี้ย
รอโหลดสักครู่
เอ่อ อะไรนะ ไม่ไม่ไม่ค่ะไอ้
โอเคครับ เมื่อมันโหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่า เรียบร้อยครับ มันก็จะไปอยู่ นี้ ในดาวน์โหลด ดาวน์โหลด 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 นี่ครับ มันจะขึ้นเป็นคอลเลกชันแล้วก็ กดดูก่อน นี่ อ่า ประมาณนี้ครับ ถ้าเราทำเยอะมันก็จะเป็น หลายๆรูปต่อกันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ